สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่อง Wanapa Danmark นะคะ เรามาชมต้นไม้100ปีกว่าๆกันค่ะ ว่ามีลักษณะแบบไหนเนาะทุกคน นี่ค่ะ เราดูกันไปช้าๆเลยนะคะ นี่ จะเป็นตุ่มปุ่มตุ่มป่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้นก็จะสูงเกือบเท่าๆกัน แล้วก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ นี่ค่ะ เราดูค่ะ ดูตามทางค่ะทุกคน นี่ 100ปีกว่าๆนะคะ จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ และหน้านี้ก็ยังไม่ผลิใบเนาะ ก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้ค่ะ จะเห็นทรวดทรงของต้นไม้เนาะ ลักษณะของต้นไม้จะแปลกๆแบบนี้ค่ะ นะ จะเป็นตุ่มปุ่มตุ่มป่ำค่ะ เกือบทุกต้นเลยนะคะ เป็นตุ่มปุ่มตุ่มป่ำคล้ายๆกันหมดเลย และดูต้นก็เกือบจะเท่าๆกันนะ นอกจากต้นไหนที่ไม่สมบูรณ์ก็จะหักลงเนาะทุกคน แต่ว่าจะเป็นตุ่มปุ่มตุ่มป่ำแบบนี้ค่ะ ทั้งสองข้างทางเลยนะคะ นี่ค่ะ ดูลักษณะค่ะ ได้ถามไอ้เจ้าพ่อแล้วเจ้าพ่อบอกว่ามันอายุประมาณ100ปีกว่าๆค่ะทุกคน ก็จะออกเป็นตุ่มปุ่มตุ่มป่ำแบบนี้ แล้วก็ถ้าขับคนเดียวก็จะน่ากลัวเหมือนกันนะ มันก็คล้ายๆกับต้นปีศาจเนาะทุกคน คล้ายๆกันแบบนั้นนะ ถ้าพี่ขับมาคนเดียวนี่ พี่ก็กลัวเหมือนกันนะคะ นี่ดูค่ะ ลักษณะนี่น่ากลัวค่ะ เหมือนในมนุษย์ต่างดาวเลยเนาะ บางต้นนี่ก็โหยออกตุ่มปุ่มตุ่มป่ำเยอะมากเลย นี่ค่ะ ดูลักษณะค่ะ บางต้นก็หักโค่นลงมาเพราะลมมันแรงเนาะ ลมแรงมากนะที่เดนมาร์กอ่ะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ เราดูไปเรื่อยๆเลย ดูบรรยากาศค่ะ นะ นี่ พี่ก็เลยว่ามันต้นไม้แปลกดี พี่ก็เลยเอามาฝาก FC ค่ะ ทุกคน โอเคค่ะ คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ ดูเอาค่ะ ความน่ากลัวเนาะ ต้นไม้บ้านเราก็อาจจะมีไม่เยอะในเท่านี้นะ ในลักษณะแบบนี้เนาะ